สวัสดีเพื่อนๆชาววันพีซด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยในส่วนของแท่งทองที่มันเพิ่งมานะ เดี๋ยวเรามาคุยว่าอ่าคือมีคนถามอะว่าเป็นผมผมจะแลกอะไรก่อน และแลกอะไรดี แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยผมอยากให้ดูก่อนนะครับว่าวันที่มันจะเสร็จสิ้นเอาง่ายๆว่าคุณมีเวลาเล่นประมาณ สิบ วัน ถามว่า สิบ วันเนี่ยมันสามารถทำไอ้ตรงเนี้ยแลกได้ครบทุกอย่างเลยไหม ผมวงเล็บแค่ว่าถ้าคุณเล่นทุกวันอยู่แล้ว การันตีครับว่าครบ ถ้าเล่นทุกวันนะแบบได้เช่นแบบเศษขึ้นมาทับหนึ่ง หนึ่งทับสี่หรือสี่ทับสี่ก็เล่นอยู่ตลอดเวลาเพื่อเอาหีบสมบัตินะครับ เออ ยังไงก็ครบครับผม อันนั้นคือกรณีแรกนะครับ กรณีที่สองคุณเล่นอีเวนต์กิจกรรมเนี่ยเช่นเอาเห็นป่ะเล่น Battle League ห้ารอบ เล่นครบ ยี่สิบ รอบ ชนะ Battle League เห็นป่ะ คือถ้าเราเล่นอยู่แล้วอะครับ ยังไงมันก็ได้ครบอยู่แล้ว ดังนั้นผมก็เลยต้องการจะบอกว่ามันได้ครบแน่นอน แต่สำหรับบางคนที่แบบถ้าเลือกต้องเลือกจะเลือกอันไหนก่อนอะคำว่าเลือกทีนี้เราเราก็ต้องมาคุยกันว่าแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน ความสำคัญของแต่ละคนไม่เหมือนกันยังไงนะ ยกตัวอย่างเช่น บางคนอยากได้เพชร บางคนอยากได้อันนี้เพื่อไปอัพตัวบูสามบางคนอยากได้เหรียญพวกนี้เพื่อไปใส่กลุ่มหมวกฟางเห็นไหมอ่ากลุ่มชาลอตอ่าแล้วก็กลุ่มร้อยอสูรหรือบางคนอยากได้เศษสองคือความต้องการของแต่ละคนน่ะไม่เหมือนกันอ่าอย่างยกตัวอย่างผมผมอยากได้เศษเงินเนี่ยผมแลกจนครบไปแล้วเนี่ยอันแรกเลยเนี่ยเห็นป่ะเพราะผมต้องการเงินครับเพราะว่าชอปเปอร์พวกนี้ผม boost สามแล้วเนี่ยกักไว้สอง สองแสนสองตรงเนี้ยก็ถึงแล้วด้วยนะอะไรแบบนี้ดังนั้นก็เลยตอบยากหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าให้ผมแบบกลางๆเลยนะว่าถ้าเป็นผมจะเอาอะไรก่อนผมสรุปดังนี้นะอย่างแรกคือเพชรครับสำคัญที่สุดแล้วในเกมนะครับอย่างที่สองคืออันนี้ครับสองอันเนี้ยสำคัญที่สุดแลกมาก่อนเลยครับและอย่างที่สามนะครับสำหรับตัวละครคนที่กำลังปั่นอยู่กำลังปั่นปั่น ไอ ดี อ่ะก็คืออันนี้ครับอ่าเศษอันสุดท้ายของบูสองนะครับหลังจากนั้นก็แลกเป็นเนี่ยเหรียญตาพวกนี้มาเลยครับเหรียญตายิ่งมีมันยิ่งดีอยู่แล้วนะพอหลังจากครบเสร็จปั๊บเนี่ยก็แลกอันนี้ยาวเลยครับเนี่ยไล่ยาวเลยแต่อันนี้กรณีว่าคนต้องเลือกนะครับกรณีว่าต้องเลือกนะอย่างอย่างผมเนี่ยเศษ อี เอ็กซ์ พี ผมก็ไม่ต้องการอะไรแบบนี้ก็แล้วแต่มุมมองแล้วกันนะอันนี้แค่เป็นคำแนะนำนะครับส่วนแรกอะไรก่อนไม่มีผิดถูกนะถือว่าเป็นการแนะนำเนาะ